โอ้เรามาถึงขั้น พักอู้หลวงพ่อ กับพระคนบ่เฮา <laughs> ขออนุญาตเด้อหลวงพ่อเด้อ ขึ้นเบิ้งได้บ่ครับทางเทิงเนี่ย ครับผมครับครับใส่เกิบขึ้นได้บ่ครับ <laughs> ขออนุญาตเด้อหลวงพ่อเด้อ กับพระก่อนก็ได้เบา นี่ครับถ่ายลง YouTube ครับหลวงพ่อ เดี๋ยวเอาไปลง YouTube อยู่ อ๋อลิง อ๋อ บ่เป็นหยังดอกมันน้ำมากกับซาม โอ้มันอยากได้เป็นถุงบ่ ให้มันเป็นถุงมันทีบ่อันนั้นบ่ มันกระเบิดเลยแหล้ว เอาหมามันขึ้นมาจังไดจึงอยู่ได้เจ้าอุ้มขึ้นมาบ่
ไต่ขึ้นมาเรื่อยแล้วก็มามันโดดมาเรื่อย
โอ้ย กับหลวงพ่อ หลวงตาเพิ่นใจดีครับเพิ่นเว้าสนทนาน้ำเฮา โอ้ยชั่นที่หมาย โอ้ยเป็นตาย่านเนาะ โอ้ยเป็นตาย่านแต่ว่า โอ้ยตอนลงเขาสิลงจังไดล่ะป้า โอ้ยจะอย่าแนมลงข้างล่างเด้อเป็นตาย่านคักเด้อ โอ้ย คือสั่นวะ เริ่มสั่นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ย ตัวสิขึ้นได้ เออบ่ต้องขึ้นหรอกว่ามันเป็นตาย่านที่พายมันเป็นตาย่านแห้ง เฮ้ย เอาไหนๆเราก็มาแล้วครับพี่น้องเราก็จะขึ้นให้มันสุดครับ เอา ทีมงานสุรินทร์ด้านเฮา เอาพี่น้อง โอ้ย <laughs> เอาจะถึงจุดอุโมงค์แล้ว โอ้ โอ้เพิ่งหรือยังนี่ โอ้ พี่น้อง ผมขึ้นมาได้แล้ว โอ้ วาดตัว โอ้ โอ้ โอ้พี่น้อง เป็นตาย่านใช่ครับ โอ้ เอาใจเย็นๆใจสู้เสือไว้ครับ โอ้ สวยงามครับ วิวข้างบน ขออนุญาตนั่งนะพี่น้อง โอ้ เสียว โอ้พี่น้อง โอ้โห วิวข้างหน้าพี่น้อง โอ้ โอ้ ดู โอ้ เขาสั่นเลย โอ้ยพี่น้อง จะลิงนี่ก็ขึ้นมาน้ำดิ โอ้ ตอนลงพี่น้อง เดี๋ยวเอาภาพมุมนี้มุมสูงอีกจักหน่อยหนึ่ง โอ้ ยพี่น้อง เป็นตาย่านครับเอ้ย เขาสั่นเลยครับพี่น้อง โอ้เป็นตาย่านครับเปล่า
ฮะ
อู้สั่นเลย เอาขึ้นมาขึ้นมาเป็นมูเนี่ย โอ้ยกัดแขวเด้อ อ๋อลิงก็ขึ้นมานำเว้ย เนี่ยเขาจะกันก็มีเจ้าถิ่นเขาแหละครับ ดูมันขึ้นไปแบบไม่กลัวเลย
กำลังหิว
อ๋อแต่อันนี้ทางใดล่ะเปล่า
ไป
อันนี้ทางใด
นี่นะ ก็นี่
อันไหนวังน้ำเย็นอยู่ทางไหน
ปลาตลาด พูดว่ามเย็น
โอ้นั่นทางที่เขามาตอนอันที่ว่าขายของ
พูดนะ พู ดมองมาเข้ามามีไซโลเห็นปะ
ใส่มองเขาเลี้ยวเขาปั๊มน้ำมันไปไหนเอาพุ่นนะ
ที่เขาเรียกเนี่ยเออนี่
เออ มันปั๊มเชลนะ
เออ
อ๋อ พุ่นนะมีเขาไกลๆพุ่นอันวังน้ำเย็น
เออ
อันเขาอัน อำเภอเขาตะกันก็อยู่แถวนั้นบ่
นี่เพื่อกันหลังคาแดงๆของเขาหิน
อ๋อมองเขาวันนั้นมันบ่
เออนี่มันเขาหินเนี่ย
เขาหินน้อยๆนี่นะ เอาที่มีมองอันนั้นไซโลนั่นที่มีเขาอีกเขาหนึ่งบ่
อะไรบ่ เออนั่นมันเป็นเขาขี้ดิน
โอ้
พูดเอาว่ามันเย็นเนี่ยแม่แน่เป็นบ่
พุ่นเขาพุ่นบ่ขาวๆนั่นบ่
พูดเอา ว่ามันเย็นแน่เป็นหลังคาน้อยแล้วเขาพูด
อ๋อนั่นน่ะ
เออเลยเขาไอ้มองเสาสูงเสาไอ้ เสาโทรศัพท์ไปแดงๆเห็นบ่เลยพี่เลย
แดงๆฟังนี่นะ
เออนั่นน่ะนั่นว่ามันเย็นอยู่นะคงไม่พูดนะว่ามันเย็น
โอ้บ่
แน่เป็นน้อยๆ
แต่เห็นอยู่นี่แนมไปมันเห็นแต่ว่าที่จริงมันไกลมันบ่
ใช่
โอ้ยลมแห้งว่ะย่านละ เอาสิลงจังไดจะแนมจังไดลงไปนี่
ลมแห้ง เอาก็ลงไปเรื่อย
บ่โอ้ยใครต้องถอดเกิบกันเด้อเกิบตะย่านแต่ว่า โอ้ยคนย่านความสูงนี่บ่ได้เด้อพี่น้อง
สูงจาก
มันสั้นเนาะโอ้ตอนขึ้นมานี่แทบว่า
ความ สูงมันบ่นั่นได้ยังกันยัง
ยังบ่ปานใดเด้เนาะมันก็พอขึ้นได้อยู่ แต่ว่าคันคนย่านมันก็ย่านจ้ะ
เออ
เฮ้ยเสียงผู้ใดบ่ ไหว้หลวงพ่อไหว้ซื้อไหว้ซื่อๆดอก
ไอ้สิเป็นหยังตัวหลวงพ่อเราเขามัน
เนาะ แม่นน่ารักบ่ฮื้อนั่น ไปบ่าวเดี๋ยวลงก่อน ลงก่อน
บ่นั่งไทยบ่
เออถ่ายก่อนก็ได้ซาขึ้นมาแล้วเนาะ
เออไทยเนาะ
เอออันนี้เศร้าย่านเรามีเจ้าอยู่นะมันเศร้าย่านมาทีนี้ โอ้ย
พี่น้องพี่
อยู่ทั้งฟังพี่รัก
ขึ้นมาพี่
มันเอิ้นหาเฮาบ่
เออ
ต่อแดดหรือมีลมพัดช่วยดีไทยเป็นน้องเอ้ย
พูละบ้าน
บ้านเฮาบ้าน
ห้องเออบ้านห้องของมีดนั่น
ห้องพักปักมีดแม่นบ่
เออ อู้เห็นหลังคาเห็นบ่มาปุ๊บมันเป็นหลังคา
อันวัดแดงๆนั่นบ่แม่นบ่
เออมุงบ้านแดงๆมุงบ้านแดงๆอ่ะมุงบ้านแดงๆหลังคาเขียวอ่ะ
แม่นหลังคาวัดเจ้าแม่นบ่น่ะ อ๋อ มาขึ้นมา ว่ามึงนึกว่าสิเอิ้นเด้อเอิ้นบ่ทันมาขึ้นมาก่อนว่า มันสิจื้อมันสิหาทางขึ้นมาหาเฮาได้บ่ว่าคันมาฮอดนี่มันต้องได้บุญมันต้อง ขึ้นมานำกันเด้อเดี๋ยวเบิ่งกันล่ะครับคุณอภิรักษ์ครับ สนมดีเซลว่ายังไงสนมดีเซลไหวไหม โอ้ยพุ่นน่ะนี่นะครับการท่องเที่ยว กันมาก็อย่ามาเขียนมาหยังเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บไว้ลูกหลานมาเบิ่งอย่ามาเขียนหยังไว้ทั่วทีบทั่วแดน บ่ดีเด้อพี่น้อง มาเที่ยวมาหยังกะให้มันคือเอามาเบิ่งมาจดจำมาถ่ายมารูปเอาพอแล้ว มาเขียนหยังเลอะเทอะเปื้อเปื้อนเพิ่น
เออ
โอ้จารึกหยังชื่อเพิ่น เฮ้ย กับโอ้ยเย็นเย็นแห้งรักขึ้นมาเลยวิวนี่หาโอกาสคนที่สิกล้าขึ้นมามันยากเลย อันนี้เป็นจุดสุดยอดของเขาฉกรรจ์แล้วเนาะบ่าว
อืม
เนี่ยเฮาเคยเว้าฮอดเขาฉกรรจ์เขาฉกรรจ์ บ่น่าเชื่อว่าเฮาสิมีโอกาสได้มา เทื่อนึงในชีวิตกันโชเฟอร์เฮาบ่พามานี่โอ้ยบ่ได้เด้อครับนี่ครับ คุณอภิรักษ์ซาวสนมดีเซล
อืม
โอ้ยบ่สั่นบ่กูขึ้นมาเทื่อแรกคือสั่นอยู่แก๊กๆๆอยู่มึงจะไปอยู่ใกล้อันนั้นเหวหลาย เฮ้ยกูแฮงย้าน มันเป็นเขาที่มันมอนบ่นี่เป็นจุดใดเดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายเบิ่งข้างล่างครับว่า
เอาข้างล่างลงไปปุ๊บเนี่ยมามันจะเป็นหูยงโกงอยู่แล้ว
ฮู้จงปงนี่เฮาอยู่เนาะ
อืม
ลมดีเด้อพี่น้องลมดีแฮะ ลมดีแฮะ
ทางง่ายมันปั๊มน้ำมันเขาไปนั่นซอยนั่นมานี่
เนาะ เนี่ยลิงก็มาเด้ลิงก็มา นี่ ตกใจ
อุ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
หลักมึงอย่าไปอันนั้นเจ้าทินเด้อ กูแห่งยานเด้อกูจะขาสั่น อ้ายกู ยืนเบิ่งก่อนสิลงโชคดีนะนี่มากขึ้นมาท่านมาสิลงล่ะ โอ้บรรยากาศดีจักโมงแล้วนี่
จังหวะ
สิ4 โมงอ่ะที่เลขออก
ถ่ายรูปเก็บไว้นะ ครับ ลักมึงยืนดึงเบิ่งนี่ติดถ่าย
พูนบ้านหมู่เฮาอยู่พูนตรงแดงๆเห็นบ่พุ่นน่ะ บ้านหมู่เฮา